นี่เดือนที่วันที่ 1 เดือนพฤษภาคม ปี 2563 นะครับ วันนี้มาเยี่ยมสวนทุเรียนอัปเดตว่าปีนี้ การออกดอกปีแรกนะครับ มาดูการทุเรียนออกดอกปีแรกว่าจะออกดอกได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ของสวนนี้อยู่ที่ของเพื่อนนะครับ อยู่ที่ตำบลชัยมนตรีอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เรามาดูว่า เป็นปีแรกนะเรียน 5 ปีนะครับ หลังจากตัดได้ออกเนาะหลังฤดูของทางใต้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกดอกเป็นหางแย้นะครับ ดอกร่วงแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นช่วงหางแย้นะครับ แต่ตอนนี้ฝนตกมาอาทิตย์นึงแล้วนะครับกำลังลุ้นอยู่ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าน้ำเยอะมาก ดินช่ำเลยครับ ชุ่มน้ำนะครับ ของน้องปลูกแบบผสมผสานนะครับ ปลูกแบบธรรมชาติใช้อินทรีย์นะครับ บางต้นก็ลูกที่อยู่ในฤดูนะครับ ตอนนี้ก็เป็นลูกเท่าโตกว่าไข่ห่านแล้วนะครับ อันนี้คือทุเรียนที่เราตัดมาดูว่าเข้าเมล็ดหรือยังนะครับสำหรับทุเรียนมือใหม่นะครับ ต้องผ่าดูเลยครับว่าตอนนี้ทุเรียนเราไปถึงขั้นตอนไหนนะครับ อันนี้คือผลทุเรียนที่ออกตามฤดูกาลนะครับ ตอนนี้ผลก็ประมาณสักกระป๋องนมนะครับ ตอนนี้เข้าเมล็ดแล้วนะครับ เราต้องบำรุง หัดเป็นปีแรกครับ ตอนนี้น่าจะออกอีกประมาณสัก2 อาทิตย์นะครับ เราทำทุเรียนแบบเชิงบังคับนะครับ ไม่ได้โฉบสารทำนอกฤดูนะครับ ก็คือใช้ปุ๋ยเกล็ดฉีดนะครับ แล้วก็เปิดตาดอก ฉีดปุ๋ยเกล็ดประมาณสัก 3-4 รอบ แล้วก็เปิดตาดอกนะครับ ก็เป็นอีกต้นนะครับ ตอนนี้มีดอกสองรุ่นนะครับ แสงไม่ได้ ออก ไม่มากนะครับ ก็เป็นเรียนปีแรก มันก็ออกทุกต้นนะครับ แต่ยังไม่กี่ช่อ เดี๋ยวประมาณสักเดือน ปลายเดือนนี้ครับ ปลายเดือนพฤษภาคมนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะมาเป็นแปลงสาธิตนะครับ ทำทุเรียนนอกฤดูแบบเชิงบังคับนะครับ แบบไม่ต้องโฉบสารดูสักปีว่าจะเป็นยังไง เพราะเป็นเรียนสาวนะครับ เป็นทุเรียนสาว ตอนนี้ที่นครโดนฝนนะครับ อาทิตย์หนึ่งเต็มๆนะครับ วันนี้เพิ่งมีแดดวันแรกนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมทำเชิงบังคับเสร็จจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าการทำทุเรียนสาวทำสารทุเรียนสาวเนี่ย มันต้นยังไม่พร้อมนะครับ ที่จะมีลูกเยอะๆ เราลองบังคับดูโดยวิธีธรรมชาติก่อนใช้ปุ๋ยสูตรกลางสูงๆนะครับ แล้วก็มีความเข้มข้นสักประมาณสัก2 เท่านะครับ ลองดูก่อนสัก 3-4 ครั้ง ตามด้วยตัวเปิดตาดอกนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็น้ำนะครับสำคัญเราต้องเล่นน้ำให้เป็น ลองหยุดน้ำให้มันเครียดนะครับ แล้วก็เร่งตัวปุ๋ยตัวดอกนะครับ เร่งดอกอะไรเนี้ยครับ ลองดูว่าแนวคิดเนี่ยจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ถึงออกไม่ออกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ได้เป็นอยู่แล้วครับปีนี้ ส่วนที่มันออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมีการอัปเดตยังไง เดี๋ยวผมจะลงให้เพื่อนๆดูนะครับ